หลังจากชี้แจงกับที่ประชุมวุฒิสภาแล้วนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ไปที่ปทุมธานีทันทีค่ะ ไปเปิดกิจกรรม Kick Off คาราวานรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจำนวน 5,355,000 กิโลกรัม พร้อมกับหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่นะคะ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะนายอิทธิศิริลัทยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่า จากสถานการณ์อุทกภัยส่งผลให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อน ขาดแคลนอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยง บางพื้นที่มีการอพยพสัตว์เลี้ยงไปบนพื้นที่สูงที่มีความปลอดภัย มีสัตว์เจ็บป่วยที่ต้องการการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที กรมปศุสัตว์จึงได้ช่วยเหลือนะคะด้วยการอพยพสัตว์นำหญ้าอาหารแห้งไปมอบให้ และส่งหน่วยสัตวแพทย์เคลื่อนที่ในการดูแลสุขภาพสัตว์ จนสามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้ส่วนหนึ่ง โดยแผนปฏิบัติการก็คือให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในด้านอื่นๆด้วยนะ ด้านนี้ก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ด้านนายสัตวแพทย์สมชวน รัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่ากิจกรรมปล่อยขบวนรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน พร้อมด้วยหน่วยบริการสัตวแพทย์เคลื่อนที่ สัตวแพทย์เคลื่อนที่มีเป้าหมายดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ เพื่อนำหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจำนวน 5,355,000 กิโลกรัม ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีพของสัตว์เลี้ยง ไปแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดต่างๆ พร้อมหน่วยบริการสัตวแพทย์เคลื่อนที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในทุกพื้นที่ค่ะ